วิกฤตการณ์ชั้นสินค้าโล่งในอเมริกา
Fryer หมด ไม่มีขายจ้า
Empty Shelf Crisis
ตรงนี้กระดาษชำระยังพอที่จะเห็นอยู่นะแต่ว่าบาง
กลายเป็นความจริงที่น่าตกใจ
ก็ไม่มีแล้ว แล้วก็อันนี้ก็เหลือแบบอันสุดท้าย
ก่อนอื่นจะต้องขอบคุณ Credit
อะไรเงี้ย อันนี้ก็โล่ง
จากรายการที่เขาใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นนะครับ Mara mara in Newyork ด้วยนะ
อะนะ แต่นี่มันก็คือโล่งไปประมาณหนึ่งอะ เอาจริงๆนี่ตกใจอยู่นะคะ
ครับ
ตกใจจริงๆว่า
สถานการณ์ Empty Shelf Crisis หรือวิกฤตชั้นวางสินค้าโล่งในอเมริกา ได้กลายเป็นความจริงที่น่าตกใจแล้วนะครับสำหรับชาวอเมริกัน และก็มีชาวอเมริกันขายหลายๆคนหรือส่วนใหญ่ ก็เคยชินกับความสะดวกสบายของการมีสินค้าอุปโภคบริโภคครบครัน ตลอดเวลาและที่สำคัญนั้นก็หลากหลาย รายงานสดของรายการ Mara mara in Newyork นั้นเขารายงานในไชน่าทาวน์และร้านรวงต่างๆ พบว่าสินค้าจำเป็นหลายรายการนั้นกำลังขาดแคลนอย่างหนัก สร้างความวิตกให้กับผู้บริโภคทั่วประเทศครับ สภาพปัจจุบันร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าอุปโภคบริโภคพื้นฐานนั้น แม้กระทั่งหม้อทอดไร้น้ำมัน กระดาษชำระ เครื่องไฟฟ้า เครื่องมือซ่อมบำรุง เครื่องมือช่าง ไขควง คีมสกรู ต่างหายไปจากชั้นวางครับ และที่สำคัญอาหาร พวกชั้นวาง พวกเบคอน ไส้กรอกซอส ผลไม้บางชนิด เช่นองุ่น โล่งเป็นบริเวณกว้าง และที่สำคัญคือสินค้าจำเป็น คือนมผง อาหารสำหรับเด็กและของใช้จำเป็นอื่นๆนั้น เริ่มมีการกักตุนและมีการจำกัดการซื้อ สี่ ชิ้นต่อคนเท่านั้น กระดาษทิชชู่หลายยี่ห้อนั้นขาดตลาด โดยเฉพาะยี่ห้อดังอย่างบราวตี้หรือเหลือเพียงบางยี่ห้อเท่านั้น ผลกระทบจากปัจจัยการเมืองและนโยบายการเมืองบางส่วนนั้นมองว่านโยบายของรัฐบาลปัจจุบัน หรือประธานาธิบดีทรัมป์นั้นมีส่วนให้ทำให้เร่งปฏิกิริยาให้สถานการณ์นั้นแย่ลง เปลี่ยนแปลงนโยบายการค้าและภาษีอย่างรวดเร็ว สร้างความไม่แน่นอนให้กับพลเมืองและนักธุรกิจ ผลกระทบพายุใหญ่ที่กำลังตามมานั้นแน่นอนราคาสินค้าจะต้องพุ่งสูงขึ้นจำนวนมาก อย่างน้อย สองหรือสามเท่าจากเดิม โดยเฉพาะสินค้าที่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอย่างเช่นอาหารเด็กของใช้จำเป็น ความวิตกกังวลของผู้บริโภคหลายคนนั้นเริ่มที่จะกักตุนสินค้าเมื่อพบว่าสิ่งของจำเป็นนั้นเหมือนช่วงวิกฤตโควิด และที่สำคัญคือขาดความเชื่อมั่นในระบบเศรษฐกิจ จึงทำให้ความมั่นใจที่จะจับใช้ใช้สอยนั้นลดลง แน่นอนจะต้องผลกระทบกับธุรกิจขนาดเล็ก ร้านค้าขนาดเล็ก ขาดสินค้าที่จะขายก็จะกระทบกับรายได้และต้นทุนสูงขึ้นนั้น อาจจะส่งผลให้กับบางร้านนั้นต้องปิดตัวลง กระทบต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของผู้บริโภค คนอเมริกันนั้นที่ชินกับการมีเงิน แต่ไม่มีของให้ซื้อ จะต้องวางแผนในการซื้อล่วงหน้า และที่สำคัญจะยืดหยุ่นกับยี่ห้อสินค้ามากขึ้น ความ แบรนด์ loyalty ก็จะหายไป อนาคตและแนวโน้มของผู้เชี่ยวชาญนั้นคาดการณ์ว่าสถานการณ์อย่างนี้ ถ้ายังคงอยู่ต่อไปอย่างน้อย หนึ่งถึงสอง ปี โดยเฉพาะสำหรับสินค้าที่ต้องพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานระหว่างประเทศ ราคาสินค้านั้นจะคงสูงต่อเนื่อง และความหลากหลายของสินค้านั้นจะต้องลดลงแน่นอน วิกฤต Empty Shelf Crisis นั้นไม่เพียงแต่เป็นปัญหาทางเศรษฐกิจ แต่ตัวนี้ยังสะท้อนความเปราะบางของระบบห่วงโซ่อุปทานที่โลกนั้นพึ่งพาซึ่งกันและกันเป็นอย่างมาก ชาวอเมริกันอาจจะต้องปรับตัวกับวิถีชีวิตใหม่ที่ขาดความสะดวกสบาย แบบที่เคยใช้แบบที่เคยชิน ในขณะที่รัฐบาลและภาคเอกชนนั้นจะต้องเร่งหาทางออกเพื่อแก้ไขปัญหานี้ในระยะยาว